แต่การเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล ต้องเดินหน้าไปพร้อมๆกันและถึงตอนนี้กระแสข่าว ออกมามากมาย จะจับกับพรรคนี้จะจับกับพรรคนั้น ไม่ว่ายังไงครับเกมการจัดตั้งรัฐบาลเน้นไปเรื่องเดียวรัฐบาลต้องอยู่ยาวครับ
โอ้นี่ต้องบอกว่า เป็นธรรมชาติ
อืม
เป็นธรรมชาติของการจัดตั้งรัฐบาลในแต่ละครั้งที่มีการปรับคอรมอไม่ปรับคอรมอหรือว่าตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยโอ้จะป่วนมากแต่ยังไงแล้วแต่เกาะติดเนชั่นอินไซด์วันนี้จะรู้เลยฮะ โผที่ป่วนป่วนเนี่ยเกมมันเปลี่ยนหรือไม่ฮะ
นักข่าววันนี้ซักถามครับ
เออ
นายกรัฐมนตรีตอนนี้ยังรักษาการอยู่นะ
ครับ
อนุทินชาญวีรกูลและกำลังฟอร์มรัฐบาลใหม่ถามกันตรงๆนั่นแหละ ตกลงเนี่ยสูตรตั้งรัฐบาลเนี่ยจะออกมาแบบไหนบ้างท่านนายก นี่ผมบอกว่าถามถามกันเถอะไม่ได้คำตอบหรอกครับ
แต่ผมว่าผมว่าวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
อ่า
ใครให้ฟังสัมภาษณ์ของท่านนายกเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปไปใครนั่นแล้วมันมีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่ารัฐบาลหน้าเนี่ย
อ่า
จะเป็นกี่พรรคฮะ
เลย
ท่านนายกค่ะเมื่อกี้ในที่ประชุมครม
ไม่ ไม่ไม่ไม่บอกครับบอกไม่ได้ครับ
คิดคิดว่าคิดว่าพรรคน้อยกว่าหรือพรรคเยอะกว่าดีครับ
ครับ ครับผมก็ผมก็คิด เวลา
สามร้อยหรือสักสองร้อยเก้าสิบเกินสามร้อยหรือสองร้อยเก้าสิบดีครับ
อันไหนที่มันมั่นคงรัฐบาลมีเสถียรภาพในการทำงานมากกว่ากันคะท่านนายกคะ
อันไหนระดับมั่นใจครับ
ก็ต้องทำให้รัฐบาล ที่จะเกิดขึ้นใหม่มีเสถียรภาพให้มากที่สุด
ต้องทำให้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากที่สุดคำว่าเสถียรภาพเนี่ย
อ่า
มันค่อนข้างบอกตัวเลขไหนๆว่ามันต้องสามร้อยขึ้น
ครับ
สามร้อยขึ้นคือรัฐบาลที่มีเสถียรภาพอะ
อืมนี่ชมนักข่าวทำเนียบนะ
<laughs>
นักข่าวพยายามซักว่าตัวเลขเสถียรภาพตกลงสองร้อย สองร้อยแปดสิบ สามร้อยหรือว่าเท่าไหร่ ท่านนายกไม่บอกไม่บอกแต่จะทำให้มีเสถียรภาพมากที่สุดแล้วเสถียรภาพอ่ะมันคือคะแนนเสียงครับ คะแนนเสียงของรัฐบาลที่มีเสถียรภาพจะทำให้รัฐบาลทำงานง่ายโหวตเมื่อไหร่ฝ่ายค้านไม่มีวันล้ม
ครับ
และเสถียรภาพมันมาพร้อมกับสูตรครับ
สูตรเสถียรภาพที่สุดที่เข้มแข็งที่สุดของรัฐบาลคุณอนุทินนะฮะก็คือสูตรนี้ครับสูตรสามสองห้าไม่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใดพรรคหนึ่งลาออกเนี่ยถอนตัวเนี่ยไม่ล้มฮะรัฐบาลยังอยู่ต่อนี่เรายังไม่นับแบบมีพรรคลงพรรคเล็กอะไรด้วยนะ
อ่า อยู่ต่อ ใช่ใช่
เอาแค่แบบสามพรรคใหญ่นี่ก่อน
สามพรรคใหญ่นี่แหละภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
ตอนนี้ตัวเลขยังแกว่งร้อยเก้าร้อยเก้าสิบสาม
อาจจะอาจจะลดบางที่ไอ้คณะที่อะไรไอ้ศรีสะเกษใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
นับใหม่เนี่ยเพื่อไทยได้มาอีกหนึ่งที่ไหม
อ่าอีกหนึ่ง
เออ
เพื่อไทยเจ็ดสิบสี่
อืม
กล้าทำห้าสิบแปดครับ
เออนี่
รวมกันแล้วสามสองห้าครับ สามร้อยยี่สิบห้า
แข็งแกร่งมาก
คุณแข็งแกร่งมากสมมุติเพื่อไทยถอน
เออ
ขัดแย้งกันทางการทำงานและถอนรัฐบาลยังเหลือสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ไม่ต้องกลัวเลย
แค่สองพรรคเองสองร้อยห้าสิบเอ็ดเลยนี่ยังก็ยังมีพรรคเล็กพรรคสองที่นั่งพรรคสามที่นั่งพรรคหกที่นั่งอีกนะ
ใช่ ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นด้วยความเป็นแบบนี้แหละจะทำให้ไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใดกล้าที่จะเปรี้ยวครับ
ยังไม่นับนะ ครับ ใช่ไหม
นี่ง่ายเดียว
เพียงแต่ว่าสูตรสามสองห้าเนี่ยโควต้ารัฐมนตรีอาจจะน้อยหน่อยเพราะต้องต้องต้องใช้แบบเขาเรียกต้องต้องใช้
อืม
เก้าจุดสองเก้า สสถึงได้หนึ่งตำแหน่ง
ถูก
และไปถามคนนี้เพราะต้องบอกเราวิเคราะห์ตลอดบอกไม่ว่าออกสูตรไหนเนี่ยเพื่อไทยมีโอกาสมากที่สุดที่จะเป็นรัฐบาล
อืม เด็กๆเขาดีใจกันอยู่แล้วตอนนี้ พรรคเพื่อไทยเมื่อยืนเฉยๆก็มีคน เอาเสลี่ยงมาเชิญเข้าร่วมรัฐบาลครับ
แล้ววันนี้ก็แต่
ถามว่าตอนนี้เนี่ย
เออ
เขาเชิญหรือยัง
นี่เชิญเลยยังลองดูจากหลังไม่แดงเลยนะ
อืม ครับ
ออกเอ่อไอ้น้ำเงินปนแดงนิดหน่อย <laughs> ฉากหลังนักข่าวไปถามท่านนายกด้วยไปดูที่ว่าวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตอบเรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาลว่าอย่างไรฮะ
ไม่มีครับ อันอันนี้แถลงอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องนั้นก็ต้องเรียนว่ายังไม่ได้มีการประสานมาแล้วเราก็อย่างที่ผมได้เรียนเมื่อวานนะครับคงเป็นเรื่องของพรรคอันดับหนึ่ง ที่จะไปดำเนินการ ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็เข้าใจว่านาทีนี้ก็อาจจะยังรอความชัดเจนในเรื่องของจำนวนในเรื่องของอะไรเพราะว่าตัวเลขของทางกกตก็ยังไม่นิ่งนะครับในส่วนของเราคงจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะไปดำเนินการใดๆนะครับก็ พร้อมทำหน้าที่ทุกบทบาทอยู่แล้วครับพรรคเพื่อไทย
นี่เรื่องของภูมิใจแต่นายกพูดล่าสุดเนี่ยบอกว่าอยากให้ท่านหัวหน้าหนิมเนี่ย
นี่
มาทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาตินะ
อ่า
ใช่ไหม
สัญญาณส่งผ่านด้วยสะพานมิตรภาพ
อ่าไปไปฟังหน่อยไหมฮะ
อ่ะ
โอ้ตอนนี้ไม่ไม่หนิมไม่หนูแล้ว หนิมน่ารักหนิมน่ารัก
ไม่ใช่ว่ามีการประสานอะไรยังไงหรือเปล่าคะท่าน
ครับขอบคุณครับ ไม่มี
ไม่มีเนาะต้องรอให้
จริงๆจริงๆรักกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมผมก็ยังเชื่อว่าถ้าวันไหนที่ผมได้เจอกับ ท่านเหล่านี้ก็ยังมีรอยยิ้ม
ค่ะ
มีการพูดคุยถ้าเราจะทำอะไรเพื่อบ้านเมือง
ค่ะ
แล้ว เราก็คง คงไม่ได้เอาเรื่องของ ความขัดแย้งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ที่ออกมานั่งปราศัยกันมาพูดมาอะไรกันทั้งแล้วพูดแซวกัน อะไรกันก็แล้วแต่ไม่มีเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวเลย
อยากให้มาทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติ
ถามว่าทำไมถึงอยากได้ครับ
ครับ
เพราะเสถียรภาพนั่นแหละครับคือหัวใจสำคัญของรัฐบาลครับประเทศไทยรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพมาอย่างยาวนาน
ครับ
ตอนนี้ถ้าจะมีเสถียรภาพมาดูนี่ทำให้เห็นภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเพื่อไทยเจ็ดสิบสี่กล้าทำห้าสิบแปดรวมเท่าไหร่พี่วี
สามสองห้า
สมมุติที่ต่างเพื่อไทยเปรี้ยว
ทำไมต้องใช้คำว่าเปรี้ยว
เปรี้ยวโดยการขัดแย้งทางนโยบายแล้วถอนตัวออกไปเจ็ดสิบสี่เสียงรัฐบาลเหลือเท่าไหร่
สองห้าหนึ่ง
เห็นไหมครับ
เออ
ตีต่างเอาใหม่กล้าทำเห็นว่ามีปัญหาและกล้าทำผู้กองบอกว่าอยู่กันไม่ได้แล้วผมถอน
เปรี้ยว ครับ เออ
ถอนปึ้งรัฐบาลอยู่เท่าไหร่ครับ
โอ้โหสองหกเจ็ด
ใครก็ล้มไม่ได้ครับ
คือ การสูตรแบบนี้อำนาจการต่อรองไม่ได้ตกอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใช่
ไม่ได้ตกอยู่ฝ่ายใดเพราะ
ไม่ได้ตกเป็นเบี้ยล่างของพรรคร่วมเลย
ถ้า ถ้า ภูมิใจไทยจับมือกับกล้าทำอย่างเดียวแล้วเอาพรรคเล็กมาเนี่ยให้ได้ตักสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบเนี่ย
อ่า
ถ้ากล้าทำถอนตัวได้ล้มเลยนะ
ล้มเลยนี่ผมได้ยินข้างในพูดบอกว่างั้นเราเอาพรรคเล็กสองสามพรรคเข้ามารวมแล้วก็ร่วมกันเลยเราไม่เก็บเบี้ยใต้ถุนลานครับเพราะภารกิจของรัฐบาลคืออยู่ยาวครับ
โอ้ถ้าเป็นสูตรถ้าเป็นสูตรนั้นนะเอาพรรคเล็กพรรคเล็กมารวมรวมนะ
เออ
หุ้นดิ่ง
พูดดี
ดิ่งแน่นอนแต่สูตรนี้ฮะที่หุ้นขึ้นในสูตรนี้เลย
อ่าเห็นไหมครับ
สูตรรัฐบาลที่เข้มแข็งเนี่ย
สัญญาณที่รัฐบาลอนุทินส่งผ่านว่าเสถียรภาพมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
มีอีกเรื่องพี่โอถ้าพี่โอถ้ามีเพื่อไทยเข้ามาร่วมเนี่ย
และ
ฝ่ายค้านจะเหลือประชาธิปัตย์
อ่า
ประชาชนแต่ถ้ามีรัฐบาลแค่ภูมิใจไทยกับกล้าทำและพรรคเล็กทั้งหมดเนี่ย
อ่า อ่า
ฝ่ายค้าน
คราวนี้แหละ
ฝ่ายค้านฝ่ายค้านในอุดมคติเลยกันนี่ฝ่ายค้าน
ใช่คราวนี้ฝ่ายค้านจะเข้มแข็งครับ และการจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพรอบนี้ มันจะมีคนเหล่านี้เป็นคนค้ำบัลลังก์รัฐบาลครับ
คนแรก Super เอ ซี ฮะ
Super เอ ซี คืออนุทินชาญวีรกูลครับ
เอ ซี
Super เอ ซี ผมไม่ได้ตั้งนะ
เขาพูดเอง
นายกรัฐมนตรีอนุทินแถลงข่าวและบอกว่า
เอ ซี
กว่าจะได้มาตรงนี้ต้องเป็นพลังของ Super เอ ซี คืออนุทินชาญวีรกูล
ซูเปอร์ต่อไป
Super E คือเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
Super G
Super G คือสุภจีครับ
ครับ
สุภจีสุธรรมพันธ์ และ
Super S
Super S คือศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วครับ
ครับ
สี่เก้าอี้เนี่ยคือตัวค้ำรัฐบาลใหม่ครับ
เมื่อเป็นแบบนี้โผยังไม่นิ่งเนี่ยณวันนี้ทางเลือกคืออะไรทางเลือกภูมิใจไทยเมื่อกี้หนึ่งสูตรแล้วสูตรนั้นคือสูตรที่เป็นไปได้มากที่สุดสูตรนั้นต้องบอกว่าสูตรนั้นเอ่อ
อืม ครับ
เก้าสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ดีพี่โอ
สูตรนั้นนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ามาสูตร สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ
สูตร สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมีคนเสนอว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าไหม
เออ สูตรนี้สูตรนี้ก่อนนี่สูตรนี้ก่อน
ภูมิใจไทย อ่ะ
สูตรไร้กล้าทำ
สุดไร้กล้าทำเลย
รัฐบาลสองแปดหนึ่ง
ภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เพื่อไทยเจ็ดสิบสี่ที่นั่ง
อืม
แล้วไปเอารวมไทยรวมไทยรวมพลังหกที่นั่ง
ครับ
พลังประชารัฐมีห้าที่นั่งแล้วเศรษฐกิจไทยอีกสามที่นั่งมาผนึกกำลังกันเป็นรัฐบาลสองแปดหนึ่งครับ
นี่ไร้กล้าทำเลยเหรอ
แต่พอสองแปดหนึ่งกลับมาที่เดิมครับ จำไว้นะ behind the scene น่ะ shadow ของภูมิใจไทยเขาเก่งเรื่องหนึ่งสมการตัวเลขและก็การจัดการต่อรองครับ ถ้าสมมุติเพื่อไทยถอนออกไปเจ็ดสิบสี่ที่นั่ง ถอนออกเจ็ดสิบสี่ปุ๊บรัฐบาล ปั้งทันทีเลยครับ
เออ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยครับต้องยุบครับ
แต่แต่เขายังมีเออ
ต้องไปหาคนใหม่แล้วมาโหวตกันใหม่อีกอ่า
อ้าวมี สูตรไร้กล้าทำแต่เสริมประชาธิปัตย์ก็มีนะ
อ่าสูตรต่อมา
สูตรไร้กล้าทำเสริมปชป
ไรกล้าทำ นี่
รัฐบาลสามศูนย์สามเสียง
อ๋อเดี๋ยวเกรงใช่ไหมว่าเกรงว่าเพื่อไทยเนี่ยเจ็ดสิบสี่ที่นั่งถอนออกไป
เออ ใช่
แล้วจะทำให้รัฐบาล กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วอยู่ไม่ได้
เออ
นะต้องยุบสภาหรือต้องไปเฟ้นหารัฐบาลฟอร์มทีมกันใหม่ไม่ได้ ตัดเอาเจ็ดสิบสี่ลดความเจ็ดสิบสี่สุ่มเสี่ยงเอายี่สิบสองเข้ามาผนึก
ครับ
เอาหกมาผนึก
อืม
เอาห้ามาผนึกเอาสามมาผนึกเพื่อไม่ให้รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีนี่มีความสุ่มเสี่ยงมีคนเสนอเกมนี้อีกครับ
ครับ
แต่เกมนี้ก็บอกแล้วไงว่ารัฐบาลมุ่งเน้น เสถียรภาพ
และอย่างที่บอกวันนี้ก็บอกโอ้นี่ภูมิใจไทยเอ่อไม่พอใจกล้าทำนะและ
อืม
แนวโน้มจะไม่ร่วมรัฐบาล
อ่า
และวันนี้นักข่าวก็ไปถามผู้กองธรรมนัสหัวหน้าไอ้แคนดิเดต
ประธานอ่า
ประธานและแคนดิเดตเบอร์หนึ่งของพรรคกล้าทำครับ
ในมุมท่านรองเสถียรภาพรัฐบาลควรจะมีสามร้อยพรรคใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับตอนสมัยท่านอดีตท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผมผมก็ถือว่าผมเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยผมก็ได้จากพรรคเล็กพรรคน้อยมาสิบเก้าพรรค ร่วมกับพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยท้ายสุดก็สามารถรวบรวมได้สองร้อยห้าสิบเอ็ด ก็อยู่รอดปลอดภัยการเมืองนะครับบอกแล้วไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ แต่ว่าเราเราเราอย่าผมไม่ผมไม่แทบจะไม่คุยกับพรรคไหนเลยนะครับคุยก็แสดงความยินดีเท่านั้นเองนะครับดังนั้นสมการที่จะเดินหน้า ตั้งสมการสูตรการเมืองสูตรรัฐบาลไม่มีอย่างเด็ดขาดนะครับ
ผู้กองบอกว่าไม่จำเป็นต้องสามร้อยแล้วว่าเดี๋ยวคนตีความว่าไม่อยากได้เพื่อไทยใช่ไหม
นี่ ในแง่ของการไปพูดคุยนะผมฟังแล้วเขาบอกเขาคุยกันจริงทุกคนแสดงความยินดีครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ เรามาร่วมรัฐบาลกันนะ
ครับ
แสดงความยินดีด้วยครับยินดีเรามาร่วมรัฐบาลกันนะ
ได้ข่าวว่าและเมื่ออะไรเมื่อวานเราอยู่ไอ้โรงแรมทิวลิปแล้วก็พูแมนนี่ มีใครบ้างพี่โออะลองบอกชื่อ
เรามาร่วมรัฐบาลกันบ้างนะ นี่นี่เป็นเกมแบบนี้ครับแต่การเมืองตอนนี้
ครับ
ยังรอครับรอ ชาโดตัดสินใจครับ
ยังมีสูตรสองเจ็ดศูนย์อีกฮะไม่มีเพื่อไทยลองดูสิฮะ
นี่สูตรนี้ไม่มีเพื่อไทยเป็นข้อเสนอที่บอกว่า
ครับ
ถ้ามีปัญหา ทางเลือกนี้ก็เป็นไปได้ครับ
เออ
ภูมิใจไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
เออ
กล้าทำห้าสิบแปด
ครับ
บวกไทยรวมพลังอีกหก
เออ
บวกพลังประชารัฐอีกห้า
อีก และ
และว่ากันว่ามีหนึ่งคนบอกว่าผมรวมทีมไปแล้วสส และปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเล็กอีกสิบครับ
พรรคเล็ก อยู่ในผมแล้ว
อยู่ในมือผมแล้วครับ
สูตรนี้คือไม่จำเป็นต้องสามร้อย นี่ตรงคล้ายๆความคิดเห็นของท่านผู้กองเลย แต่ผมบอกว่าหัวใจสำคัญที่ตัวนี้ที่ไม่ลงตัวโผมันโผมันป่วนๆอยู่เนี่ย
อ่า
เรื่องเดียวครับโควต้าฮะถ้าเอาเสียงมามากเกินสามร้อยเนี่ยโควต้ารัฐมนตรีจะน้อยลงบอกแล้วถ้าใช้สูตรสามสองห้าเนี่ย
อ่า
เก้าสสต่อหนึ่งรัฐมนตรีและ และ จะทำให้น้อยลงเนี่ยที่สำคัญคือพอภูมิใจไทยมีการดึงบ้านใหญ่
อืม
ใช้สูตรเดียวตอนเพื่อไทยได้สามเจ็ดเจ็ดตอนปีสี่แปดเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเป็นปัญหาเลยครับ
ใช่
บิ๊กเนมในเพื่อไทยในไทยรักไทยตอนเยอะมาก
อืม
ตั้งไอ้รัฐมนตรีไม่พอ ไอ้ไอ้ไอ้ไม่พอใจกัน
ครับ
คุณทักษิณทำไงรู้ไหม
อ่า
แบ่งคนละหกเดือนจำได้ไหม
ตอนนั้นเป็นรัฐบาลหกเดือนแต่อย่าลืมนะเนวินเรียนรู้มาแล้วครับเอานี้เอานี้แล้วกัน
หกเดือน เอาเป็นว่าเนี่ยถ้ารัฐบาลเกินสามร้อยเนี่ยลองดู
อ่า
big name ของเฉพาะภูมิใจไทยเนี่ย ถ้าสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ยภูมิใจไทยจะได้ยี่สิบเอ็ดที่นั่ง
อ่า อ่า
ยี่สิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยตัวหลักเอาไปแล้วเนี่ยเนี่ยสามคนนี้เอาไปแล้วเนี่ย
เนี่ย เนหนึ่งหนึ่งสองสาม
เอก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  อ่ะ
เนี่ย
เหลือเท่าไหร่
รับไปแล้ว
เหลือสิบแปด
ใช่
อย่างยี่สิบเอ็ดเหลือสิบแปดเนี่ยแล้วเนี่ย big name พี่โอดู big name ของภูมิใจไทยที่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีสิแต่ละแต่ละโกนแต่ละกลุ่มเนี่ย
นี่ ที่อื่นผมไม่รู้แต่ดูที่ภาคใต้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการประกาศกับเราบอกว่าขอสามสิบเอ็ดอย่างน้อยสามสิบเอ็ดตอนนี้มาสามสิบเอ็ดเป๊ะ
มันได้ สามโอ้สามเกิน คุณพิพัฒน์เนี่ย
เออ
ถ้าสามสิบเนี่ยเขากี่กี่ที่นั่งอ่ะเฮ้ย
โอ้โหคุณเอา
ก็นั่นไง นี่คุณ
เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด
อ่า
อ่าเก้าสี่ถึงเป็นสามสิบหก
และสายตรงบุรีรัมย์แบบคุณธงศักดิ์ทองศรีโสพลสลัมเนี่ยจะหลุดไหมหรือว่า
อ่า อ่า
หลานคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ย
ใช่
คือคือเนี่ย big name นั้นเลยนะสายคุณสุชาติชมกลิ่นอีกล่ะดรเด็กเอ่อ
เดี๋ยวนี่นี่นี่คุณอย่าลืมไว้คนหนึ่งนะ
คุณขิง
คุณอย่าลืมไว้คนหนึ่งนะ
ใครอะ
คุณลืมคนอื่นก็ได้
ใครอะ
ห้ามลืมสุขสำรวยวันธนียกุลนะ
สุขสำรวยล่ะลิมพัทราเนี่ยนครศรีนะ
เออ
ฝั่งนั้นนะพี่พี่ท็อปวรวุฒิอีกอะนิกรจำนงอีกล่ะ
เออ
นะแล้วคนนอก
แล้วสุชาติชมกลิ่นอีกอ่ะ
สุชาติชมกลิ่นมีอยู่แล้วนะ
เออ
วรวุฒิเอกนัฏพร้อมพันธ์อีกล่ะนะ
ด้วยเก้าอี้ที่มีอยู่แค่สามสิบห้านี่แหละครับ
นี่ โอ้
ทำให้การพิจารณาดึงพรรคมาร่วม
ครับ
ต้องพิจารณากันรายละเอียดครับตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลในพรรคภูมิใจไทยเขาประชุมเขาหารือกันอยู่บนพื้นฐานของรัฐบาลที่จะอยู่ยาวสี่ปีให้ได้ครับ
ครับเป็นรัฐบาล
นี่คือหมุดหมายสำคัญที่สุดของ
นั่นคือ
รัฐบาลอนุทินครับ
รัฐบาลที่มีเสถียรภาพจะมีเสถียรภาพได้นั้นฝ่ายค้านอย่าเข้มแข็งมากนะ